10 อันดับซีรีส์จีนที่กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยบน Youku อันดับที่ 1 ฮาวาจือ บุปผากลางภัย ฮาวาจือเป็นธิดาคนโตแห่งตระกูลอันทรงเกียรติที่จำเป็นต้องปกปิดพรสวรรค์ที่ติดตัวนางมา แต่เมื่อตระกูลต้องเผชิญหน้ากับการเกือบจะล่มสลาย ทำให้นางไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากเปิดเผยพรสวรรค์ที่แท้จริงของนาง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวตัวเอง ในขณะที่นางพยายามแบกรับหน้าที่ในการปกป้องครอบครัวอย่างเด็ดเดี่ยว กู่เยี่ยนซี บุรุษหนุ่มสวมชุดเกราะได้เข้ามาในชีวิต พร้อมกับให้คำมั่นสัญญากับเธอ จนก่อกำเนิดเป็นตำนานรักที่เคียงข้างกันและกัน และพัวพันเข้ากับวังวนแห่งอำนาจ อันดับที่ 2 บุปผารักอลวน ณ เหอหยาง เมืองแห่งความชั่วร้าย พานเย่ที่ตกเป็นที่คลั่งไคล้ของเหล่าสาวๆ แต่งงานกับหยางไฉเวยที่ทุกคนเอือมระอา วันวิวาห์วันนั้น หยางไฉเวยถูกสังหาร ไม่คิดเลยว่าฆาตกรที่ตกเป็นที่ต้องสงสัยคือพานเย่ หยางไฉเวยที่ฟื้นคืนชีพจากความตาย หวนกลับมาอย่างดุดัน โดยแอบอ้างฐานะหญิงชั่วร้ายของซ่างกวนจือหมายมั่นปั้นมือจะเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของพานเย่ ในกระบวนการการต่อสู้อย่างห้าวหาญกับสี่ตระกูลใหญ่ อิทธิพลชั่วร้ายและการตรวจสอบคดีเก่าแต่ละเรื่อง สองดวงใจได้ใกล้ชิดกันอีกครั้ง หยางไฉเวยค้นพบว่าฆาตกรตัวจริงที่สังหารตัวเองเป็นอีกคน พานเย่ปักใจรักมั่นในนางอย่างลึกซึ้งเรื่อยมา ทุกอย่างกำลังจะสุขสมบูรณ์ คนที่อยู่เบื้องหลังกลับวางแผนอีกครั้ง เพื่อจะผลักทั้งสองให้วอดวายอย่างไม่มีวันหวนกลับคืน อันดับที่ 3 แอบรักให้เธอรู้ เมื่อตอนที่ซางจื้อเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย ครูของเขามักจะเชิญพ่อแม่ของเขามาที่โรงเรียน เพื่อลดปัญหานั้นลง ซางจื้อจึงตัดสินใจขอให้พี่ชายของเขานั้นช่วยเหลือ แต่พอพี่น้องเจอกันก็ทะเลาะกัน เธอไม่มีทางเลือกจึงขอความช่วยเหลือจากต้วนเจียซี เพื่อนของพี่ชายที่มักจะมาที่บ้านของเธอบ่อยๆหลังจากที่เธอร้องขอครั้งแล้วครั้งเล่า ต้วนเจียสี่ก็ตัดสินใจช่วยเธอไปพบกับครูของเธอที่โรงเรียน หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเขาสองคนก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาต้วนเจียสี่ก็เห็นเธอเป็นน้องสาวที่สนิทมากๆ ภายหลังต้วนเจียสี่ก็ได้เรียนจบมหาวิทยาลัย ทั้งสองก็เริ่มที่จะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ และเพราะมีความเข้าใจผิดกันบางอย่าง ความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งแย่เข้าไปใหญ่ จนกระทั่งซางจื้อกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเธอได้สอบเข้ามหาลัยในเมืองที่เธอปรารถนาเอาไว้ได้สำเร็จ และเขาทั้งสองก็ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคนจะสามารถสานต่อได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ที่ช่อง Youku เท่านั้น อันดับที่ 4 ทลายรังไหมซีซั่น 2 ฐานจิ่งเทียนและจินหลิง แยกย้ายไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศไทย ได้รู้จักกับสารวัตรใหญ่วรฤทธิ์เพราะคดีสังหารโหดหญิงขายบริการที่เกิดจากการร่วมกันลักลอบผีเสื้ออินเดีย ทั้ง3คนเริ่มร่วมมือกันไขคดีประหลาด หลายต่อหลายครั้ง แต่วิกฤตอยู่รอบตัวของพวกเขา ระหว่างการสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง พบว่าจินหลิงกลายเป็นเป้าหมายรายต่อไป อันดับที่ 5 ล่าหัวใจมังกร ย้อนกลับไป 20 ปีก่อน ปีศาจมังกรเทียนเย่าตกหลุมรักและต้องการจะแต่งงานกับหญิงสาวที่เขารัก แต่กลายเป็นว่าเป็นเขาเองที่ถูกหักหลังในวันแต่งงาน เขาโดนหญิงสาวที่ตัวเองตกหลุมรักวางแผนฆ่าเขาในวันวิวาห์โดยการตัดแขนตัดขา แยกกระดูก และนำไปกระจายผนึกไว้ทั่วทั้ง4ทิศ ด้วยพลังแห่งธาตุทั้ง5 เพื่อไม่ให้เขาคืนร่างเดิมและกลับมาทว่าวิญญาณของเขาร่องรอยหายไป 10 ปีต่อมาเขาได้รู้หนทางที่จะตามหากระดูกมังกรของตัวเอง และมาอยู่ในร่างอาฝูเด็กชายคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้ทะเลสาบ และได้พบกับศิษย์สำนักเสียนเหมิน เยี่ยนหุย หญิงสาวที่จะเป็นกุญแจนำทางให้เขาได้คืนร่างเดิม อันดับที่ 6 โจรสาวสลับร่าง เป็นเรื่องราวของเสี่ยวโต้จือนางเอกของเรื่อง เป็นโจรสาวที่มาขโมยของในหอแห่งสรรพวิชา ซึ่งในตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงการป้องกัน เพราะก่อนหน้านี้ชอบมีโจรเข้ามาขโมยของมีค่าในหอนี้เป็นประจำ นางเอกนั้นได้มาเพื่อขโมยไข่มุกเย่ลิงในหอแห่งนี้ เธอนั้นปลอมตัวเป็นชุดสาวใช้ที่นั่น เพื่อจะหนีออกมาแต่ดันโดนคนในนั้นสั่งให้ไปรับใช้องค์รัชทายาทที่กำลังปรึกษาเรื่องสำคัญกับราชครูอยู่ในหอแห่งนี้นางเอกได้ไปเป็นคนรินเหล้าให้องค์รัชทายาทในขณะที่เหมยอี้ซ่าน บุตรสาวอัครเสนาบดีที่โดนพ่อแม่ให้มาที่หอแห่งนี้ เพื่อทำให้องค์รัชทายาทพอใจและเลือกเธอเป็นพระชายา แต่ความจริงแล้วเหมยอี้ซ่านไม่ได้สนใจตำแหน่งพระชายาเลย เธอแค่จะมาดูของที่แสดงในหอแห่งนี้เท่านั้น ทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ราหูอมจันทร์ทำให้นางเอกสลับร่างกับเหมยอี้ซ่าน เพราะไข่มุกที่เธอไปขโมยมาสำแดงฤทธิ์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน อันดับที่ 7 อันเลอร์จ้วน ตระกูลตี้ถูกข้อหากบฏจึงถูกสังหารทั้งตระกูล เหลือเพียงตี้จือหยวนที่ถูกรัชทายาทหานเย่ช่วยไว้ แต่ก็ต้องถูกขังไว้ที่เขาใต้ซานตลอดชีวิต 10 ปีต่อมาตี้จือหยวนกลายเป็นเหลินอันเลอร์ประมุขค่ายอันเลอร์และได้เจอกับหานเย่ที่มาปราบโจรสลัดตงเชียนที่จิ้งหนาน นางช่วยเขาปราบโจรสลัดทั้งยังทำทีชอบเขาอยากเป็นพระชายาโดยมีของมั่นเป็นทหาร 30,000 นาย ทั้งยังตั้งใจตามเขามาที่เมืองหลวง และเพราะมีความชอบเรื่องปราบโจรสลัด แม้ตอนนี้จะยังไม่ได้ตำแหน่งพระชายา แต่เหลินอันเลอร์ก็ได้เป็นรองผู้พิพากษาศาลต้าหลี่ แน่นอนว่าเหลินอันเลอร์กลับมาเพื่อแก้แค้น ทวงความยุติธรรมให้กับตระกูล โดยมีลั่วหมิงซีคอยช่วยวางแผนที่เมืองหลวง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เหลินอันเลอร์จะแก้แค้นพวกขุนนางที่วางแผนร้ายให้กับครอบครัวของนางได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ทาง Youku อันดับที่ 8 ดาวตกก่อเกิดรัก เรื่องราวของราชินีเผ่ามนุษย์ที่ได้ให้กำเนิดแฝดสาวก่อนที่จะเสียชีวิตลง แฝดพี่ชื่อว่าชิงขุย เธอนั้นเกิดในฤกษ์ยามดี อีกทั้งยังมีนิสัยใจดีอ่อนโยน จึงได้รับการเอ็นดูจากเสด็จพ่อและผู้คนมากมาย ส่วนแฝดน้องชื่อว่าเย่ฐาน เพราะมารดาให้กำเนิดเธอยากจนเสียชีวิต อีกทั้งฤกษ์ยามที่เธอเกิดก็เป็นฤกษ์อัปมงคลทำให้เสด็จพ่อรวมไปถึงคนใช้ หรือแม้แต่คนทั่วไปต่างก็ดูถูกกลั่นแกล้งเธอ แต่เธอนั้นกลับเป็นเด็กสาวที่เฉลียวฉลาดไหวพริบดี ทั้งนี้ทั้งคู่ยังมีมั่นหมายเชื่อมสัมพันธ์ แฝดพี่มั่นหมายกับองค์ชายแดนสวรรค์ แฝดน้องมั่นหมายกับองค์ชายแดนสนธยา แต่เมื่อถึงวันส่งมอบตัวองค์หญิงทั้งสอง ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น หญิงสาวทั้งสองกลับถูกสลับตัวกันจากชิงขุย เดิมทีต้องไปมั่นหมายที่แดนสวรรค์ กลับได้ไปยังแดนสนธยาทางด้านเย่ฐานเอง จากที่ต้องไปยังแดนสนธยาก็กลายเป็นแดนสวรรค์แทน อันดับที่ 9 จันทราอัสดง เพื่อช่วยโลกที่ทนทุกข์จากการปกครอง โดยจอมมารฐานไถจิ้น หลี่ซูซูลูกสาวเจ้าสำนักเหิงหยาง จึงต้องเดิมพันครั้งสุดท้าย โดยย้อนกลับไปเมื่อ 500 ปีก่อนมาเกิดเป็นเย่ซีอู้ ลูกสาวคนเล็กของตระกูลเย่ เพื่อไม่ให้ฐานไถจิ้นเชลยของแคว้นจิ่งที่ตอนนั้นยังไม่โดนความคิดชั่วร้ายกัดกร่อนจนกลายเป็นจอมมาร ไม่นึกว่าฐานไถจิ้นจะเป็นสามีของเย่ซีอู้ทั้งสองค่อยๆ มีใจให้กัน สุดท้ายหลี่ซูซูจึงเสียสละตนเอง เพื่อเปลี่ยนชะตากรรมของฐานไถจิ้นและโลกใบนี้ หลังจากสูญเสียคนรัก ฐานไถจิ้นตามหาวิญญาณของหลี่ซูซู ในธารน้ำแห่งโลกวิญญาณเป็นเวลา 500 ปี ขณะกำลังจะสิ้นใจก็ได้สำนักเซียนมาช่วยไว้ ตั้งแต่นั้นมาจึงกลายเป็นศิษย์ของสำนักเซียน เขาทำความดีเพื่อชดเชยความผิด และได้พบหลี่ซูซูที่เฝ้าคะนึงหาอีกครั้ง เมื่อทั้งสองกลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน ร่างมารของฐานไถจิ้นยังตามมาว่าร้ายปลุกปั่นให้เกิดความโลภทั้งสามโลกจึงตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง เมื่อเผชิญหน้ากับชะตากรรมอันโหดร้าย ภายใต้ความเข้าใจผิดมากมาย ทั้งสองที่รักกันในที่สุดก็เข้าใจกันหนึ่งคนกลายเป็นเทพ หนึ่งคนกลายเป็นมาร ทั้งสองร่วมมือกันเปลี่ยนชะตากรรม และหยุดยั้งวิกฤตที่จะทำลายล้างโลก อันดับที่ 10 ดรุณพเนจรท่องยุทธภพ หลังเจ้าอาวาสว่างโยแห่งวัดหานสุยมรณะ จึงได้เกิดเรื่องราวของโรงศพทองคำที่ล่ำลือว่าด้านในบรรจุสมบัติล้ำค่าหาได้เทียบ หรือเคล็ดวิชาไร้เทียมทาน จึงเป็นที่ต้องการของชาวยุทธมากมาย รวมทั้งคนของลัทธิมารซึ่งได้สร้างความลำบากให้กับถังเหลียนแห่งเมืองเสียเย่ผู้คุ้มกันเพื่อนำโรงศพทองคำนี้ ส่งให้กับสำนักเก้ามังกร เมืองปี้หลัวเป็นอย่างมากเลยอูเจียได้รับคำสั่งจากอาจารย์ให้เดินทางไปยังเมืองเสียเย่ ระหว่างทางได้แวะพักที่โรงเตี๊ยมเสียลั่วของเซียวเซอร์ และเพราะผดุงคุณธรรมทำให้เขาพังข้าวของในโรงเตี๊ยมไปมากมาย เซียวเซอร์จึงคิดค่าเสียหายจากเขา เมื่อเหลยอูเจียไม่มีเงินจ่ายเพื่อทวงหนี้ เซียวเซอร์จึงต้องเดินทางไปที่เมืองเสียเย่กับเขา ระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้เจอกับถังเหลียนที่คุ้มกันโรงศพทองคำและได้ช่วยเขาสู้กับนักฆ่าที่พยายามชิงโรงศพก่อนที่พวกเขาทั้งสามทั้งเหลียนเหลยอูเจียและเซียวเซอร์จะเดินทางไปที่เมืองซานกู้ไปยังหอสาวงามเพื่อพบกับเทียนหนีรุ่ย จึงถูกเตือนเกี่ยวกับนักฆ่าที่รอพวกเขาอยู่มากมายและได้เจอกับเทียนไหวเทียน คนของลัทธิมารที่วิชาบรรลุถึงแดนสวรรค์เซียวเหยาที่ต้องการชิงโรงศพทองคำเช่นเดียวกัน และจากการแย่งชิงจากทั้งนักฆ่าและคนของลัทธิมารโรงศพทองคำที่ไม่รู้ว่าบรรจุอะไรก็ได้ถูกเปิดออก เป็นอู่ซินที่บรรจุอยู่ภายใน พวกถังเถียนได้ต่อสู้กับเทียนไหวเทียน เพื่อนำอู่ซินส่งที่สำนักเก้ามังกรได้หรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามดูต่อได้ทาง Youku เพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่องไหนกันบ้าง หรือมีเรื่องไหนมาแนะนำแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ